สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชรผู้เด่น99แดดก็ร้อนร้อนเหลือเกินวันนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่า เปิดกล่องคุณนักล่าฆ่าหัวเพื่อเอาปืน อะไรวะ ปืนนักล่าฆ่าหัวเดี๋ยว ดูแป๊บลืมไปครับลืมไปว่ามันชั้นไหนก็ไม่รู้อ๋อชั้นนี้ชั้นนี้ชั้น6ชั้น6นี่ชั้น6ครับ ชั้น7ยังขาดอีกเยอะมากชั้น7โอ้โห กว่าจะได้ใช้ชั้น7ลืมญาติครับละเดี๋ยว เปิดชั้น6ก่อนดีกว่าเปิดชั้น6เปิดเอาชั้น6ก่อนดีกว่านะครับ ฟืบ บอแมนบอแมน แม่นไม่แม่นเดี๋ยวรู้กัน มาว่าจะได้ชั้น6จริงอย่างที่ผมว่าไหม โชว์ แล้วมันก็มาเป็นของเราเห็นไหมครับชั้น6เต็มยศฟริกกี้ แต่มันไม่แรงหรอกนะผมว่า แต่ลำแสงมันสวยเวลาเรายิงอ่ะ ลำแสงมันสวย นี่ไงชั้น6จิ้ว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  ลอง ประกอบอะไรก็ได้ เติมกระสุนไม่ได้มั้งเนี่ย ถ้าเช่าก็ 4,000 2 ชั่วโมงนะครับ จะไปเช่าสับปะส้มอะไรวะ ประกอบเลย วันนี้ก็โฆษณาจะให้ดูโฆษณาตาบึงเลย เติมไปเลยครับ ขั้นแรกในการเลือกเติมครับคอยเลือกตัว 10,000 ไว้ก่อนนะครับ เติมเสร็จนะครับคุณจะได้กระสุนแบบ สุดโต่งกระโดงแมวครับนี่ครับ โชะ โชะนี่ลำแสงพิเศษ มันมีลำกล้องด้วยนะครับลำกล้องลำกล้อง โอ้ เอาอันนี้ก็ได้ลำกล้อง ฟับ อัปเกรดไหม อัปเกรดไหมอัปเกรดแล้วกัน อัปเกรดสกติด ของมีเยอะอัปเกรดหน่อย แวบ เอาอีกหน่อยไหมเอาอีกหน่อยไหม เอาอีกจะกรอกันจะกรอกัน ฟืบ น่ารุ่น2รุ่น2อันนี้คือรุ่น3รุ่น3นี่ทำอะไรอ่ะ รุ่น3โอ้โหเล่นน็อตเขียวรุ่น3นี่น็อตเขียวตัวอ่ะ ให้เขาไปแล้วกันตัวเดียวแค่นั้น จะเอาอะไรกันมากมายนะครับตัวเขียวชั้น3ฟืบเอาละโอเคพอ เติมอีกไงไม่เติมอีก อันนี้ก็เติมหลักพันได้เนี่ย เงี้ยเงี้ยเงี้ยเติมเถอะหลักพันเติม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  เติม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  เติมเสร็จก็จะอัปเกรดอีกใช่ไหมจะเล่นน็อตเขียวอีกตัวไม่เอาครับ ไม่เอาเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีเอาสีนี้ ชวบ แขวนป้ายถังดับเพลิงแล้วกัน นาน เสียงฟ้ากันดังกงเกลงกงเกลงกงเกลง ไปลองปืนกันดูดีกว่า ไปลองปืนกันเลยดีกว่า ไร้ขีดจำกัด ไร้ขีดจำกัดนะครับ เราจะมาโชว์ความกากเกณฑ์เกลียนกันนะครับ ใครๆเขาก็ว่าผมกากกันนะครับ กากไม่กากไม่รู้ครับแต่เล่นมานานแล้วครับฝีมือก็ไม่พัฒนา อาศัยความพยายามสูงครับ ไต่เต้าครับ ตอนนี้ก็แม่กวงเราก็เตรียมจะต้มไก่ครับกำลังสับไก่อยู่ ที่บ้านรวยครับ กินคอไก่ต้มแล้วช่วงนี้ น้ำมันพืชก็ไม่มีปัญญาซื้อครับซื้อน้ำมันหมูกินถุงละ15 บาท ชีวิตเหมือนจะดีขึ้นนะครับช่วงนี้ยังว่าหน้าแรงครับต้องกินตามสภาพ จะซื้อมะม่วงสุกกินก็ไม่ไหวครับกิโล30ข้างถนนกิโล20 บาท เดี๋ยวรอไปซื้อข้างถนนดีกว่า ไปเราไปลุยกันดีกว่ามัวฝอย เห็นไหมครับผมปรับแม่งอันเริ่มเลย กลายเป็นวิ่งตัวเองวิ่งยากยาก เดี๋ยวกูก็ถูกฆ่าอีท่าเนี้ย นั่นนะ โอ้ย นั่น มันวิ่งตามตูดอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมีนั่งมีนั่งมีนั่ง มึงยืนเหรอมึงยืนเหรอ มึงยืนเหรอ มึงยืนเหรอ ยิงแม่งยิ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 งปืนเหี้ยอะไรยังก็ป้ายสียิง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  ปืนอะไรวะ ปืนเคมีพันไงวะ เฟียงระเบิดใส่แม่ง เอ้ากูก็ตาย เสียงลูกหมาครับ พันเซนเบอร์นาร์ดนะครับใครสนใจครับขอฟรีได้นะครับ ลูกผสมหนังกลับครับ แจกฟรีครับ ติดต่อได้เลยครับที่เพชรทุเด่น99แจกหมาฟรีครับ ยิงหัวยังไม่ตายเลยเฮีย ปืนเฮียอะไรวะ เครื่องระเบิดมั่งสัตว์ ปืนอะไร ปืนอย่างนี้ อ้าว สู้รุ่น4มันก็ไม่ได้ครับ นั่นราคาหัวกัน ปืนอะไร ไอ้เหี้ยเนี่ยกูจำได้มึงเคยยิงกูดักด้านหลัง โหปืนบ้าอะไรอย่างนี้ได้ครับ รุ่น3เลยนะ กล้อง โอ้โหกล้องทุเรศมาก คือ บอกได้เลยว่า แม่งเหี้ยมากครับ ปืนผมครับเหี้ยมากครับ ปืนเหี้ยอะไรอย่างงี้วะ กูเลยเชื่อเลย โอ้เบื่อพวกมึงละ เจอกูเลยทีเนี้ย เนี่ยชัวร์ ไอเนี่ยชัวร์แน่ เก็บมึงก่อนเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวใครทะลึ่งหน้าแขกมึงเงิบอ่ะ คุยกับปืนกูก่อนดิ นั่นน่ะ เคยเงี้ยทะลึ่ง สิ ใครยิงกูล่ะ ใครยิงกูล่ะ คุยกับปืนกูก่อนสิ คุยกับปืนกูก่อนสิ ก็คว่ำได้เหมือนกันนะครับ วับ ยังไงก็สู้ปืนกระจ้วยไม่ได้ครับ ไอ้ปืนชั้น6ชั้น6หาอะไรก็ไม่รู้ ก็สรุปว่าปืนชั้น6มันก็รวยครับหรือผมเล่นกระหลวยเองก็ไม่รู้นะแต่ผมว่ามันก็รวย ก็ ขอจบคลิป ปืนชั้น6ของนักล่าค่าหัวกระหลวยนะครับ ก็เย็นก็เดี๋ยวมากินต้มไก่กันครับต้มคอไก่ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักฟางแตงโมชัยโยโหหิ้วเปรี้ยวเปรี้ยวนิดๆนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ